รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันเพราะขนาดตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะระดับนายพลเนี่ย ที่แม่งทะเลาะกันอยู่ทุกวันเนี่ยแม่งยังใช้บัญชีม้ากันเลยระดับพันตำรวจเอกระดับพลตำรวจตรีระดับอะไรต่างๆที่แม่งโดนจับไปเนี่ย เป็นข่าวใหญ่โตแม่งทะเลาะกันในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจนนายกต้องย้ายพวกแม่งไปอยู่ที่สำนักนายกแม่งยังใช้บัญชีม้าเลยซึ่งบัญชีม้าเนี่ย นะคนที่ใช้มันคือมิจฉาชีพ นะพวก call center แต่ทุกวันนี้คนที่แม่งมีหน้าที่จับไอ้พวกมิจฉาชีพแม่งกลับมาใช้บัญชีม้าเองและมันใช้ในการ นะรับเงินส่วยรับเงินพนันออนไลน์ส่วยทุกอย่าง นะเพราะฉะนั้นการจะไปจับหาเรียวจับอะไรนะจะมาบอกว่านะไม่มีหลักฐานจะมากล่าวหากู นะครับ ใครจะไปหาหลักฐานไปจับพวกมึงได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี่ยถนนพังอะไรต่างๆที่ปากเกร็ดนนทบุรีเนี่ย ใจลึกๆนะผมเชื่อว่าแม่งต้องมีการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างเราน่าจะตรวจสอบย้อนหลังว่ามึงเซ็นผ่านไปได้ยังไงทำไมถนนตรงนี้มึงถึงยุบ จริงไหมครับพี่น้องเห็นกันด้วยผมไหม ชาวบ้านอย่าไปยอมแม่ง ใครได้รับความเสียหายก็ฟ้องแม่ง157กันไปแพ้ชนะไม่เป็นไรพอมีมูลฟ้องแม่งเข้าไป ฟ้อง157ศาลทุจริตฟ้องศาลปกครองฟ้องแม่งไปครับ ใครร่างเรื่องไม่เป็นถ้าได้รับความเสียหายมาหาพี่เดดูแลให้ทุกรู ก็ยินดีให้คำแนะนำครับ ฟ้องศาลปกครองไม่ยากฟ้องแม่งเข้าไปหน่วยงานเนี่ย สมมติว่าบ้านเราอยู่แถวนั้นเนี่ยถนนแม่งยุบขึ้นมาเราเสียหายยังไงเราก็ฟ้องศาลปกครองเราฟ้องศาลทุจริตเราไม่ต้องไปแจ้งตำรวจเราไม่ต้องไปแจ้งปปทเราไม่ต้องไปแจ้งปปชหรอกส่วนตัวนะผมว่าหน่วยงานเหล่านี้ ถึงแม้จะเป็นที่พึ่งของประชาชนแต่ทุกวันนี้แม่งโดนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่อง เป็นที่พึ่งของประชาชนจริงหรือเปล่า นะแจ้งแม่ก็เฉยบ้างไปแจ้งความแม่ก็บอกให้หาหลักฐานมาไปไล่กล้องมาปปทปปชแจ้งแม่ก็เฉยไม่กว่าแม่จะทำ ก็พอดีว่าไอ้ผู้ต้องหาข้าราชการกลางฉินแม่งตายหุงตายหาไปแล้วแม่ก็ยังไต่สวนสอบสวนก็ไม่เสร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูแล้วหน่วยงานต่างๆที่มีหน้าที่ นะครับในการดำเนินคดีเนี่ยนะส่วนตัวผมเองนะผมก็น้อยใจนะผมว่าแม่งก็ไม่ค่อยทำมาหากินอะไรไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนเท่าไหร่ ช้ากับปปทแม่งก็ช้าปปทแม่งก็ช้า แจ้งชาตินี้ไม่รู้ชาติหน้าจะทำงานเสร็จหรือไม่อย่างไรถึงแม้จะมีกฎหมายออกมา ต้องไต่สวนภายใน2 ปีต่ออีก1 ปีผมว่า นะประชาชนก็มีการตั้งคำถามว่าพวกมึงเอาไปดองกันไว้หรือเปล่า นะครับนะมันไม่มีอะไรคืบหน้า นะคนมีแต่ตั้งคำถามตั้งคำถามตั้งคำถามคดีใหญ่ๆตำรวจใหญ่ๆแม่งก็หลุดหมดนะข้าราชการใหญ่ๆก็หลุดหมดนะตีตกตีตกตีตกนะ ผมดูข่าวเนี่ย ข่าวเรื่องการทุจริตในสำนักข่าวอิสราวันๆนึงมีบอกปปช.ตีตกปปช.ตีตก ทั้งที่หน่วยงานที่แม่งทุจริตระดับต้นๆเนี่ยคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาลอบจ.อบต.ไอ้พวกเนี้ยทุจริตแบบต้นๆส่วนตำรวจเนี่ยทุจริตลำดับที่3ของประเทศไม่ใช่ลำดับที่1แต่ว่า ตำรวจแม่งมีเยอะก็เลยมีข่าวทุกวันแต่จริงๆไอ้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยแม่งระดับต้นๆงบประมาณแม่งก็มหาศาล ตั้งแต่หลายสิบล้านหลายร้อยล้านหลายพันล้านนะครับ ต่างจังหวัดแม่งถึงแย่ไปหมดอ่ะบางทีแม่งก็ไปสร้างสนามเด็กเล่นไว้ในป่าบ้าง เสาไฟกินรีตู้ต้นหนึ่ง60,000 แสนบ้าง อะไรหาที่ไม่จำเป็นนะแม่งก็เอาเงินหลวงเนี่ยมาทำมาหาแดกกันนะไอ้พวกนี้ก็อยากจะสาปแช่งให้แม่งเป็นมะเร็งแดกตายห่ามซะหมด นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเรื่องการทุจริตในประเทศไทยเนี่ยแม่งไม่ไหวพี่น้องครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะเชิญชวนให้ดำเนินคดีพวกข้าราชการนักการเมืองท้องถิ่น ใครก็แล้วแต่ที่แม่งชาติชั่วเลวทรามทั้งหลายฟ้องให้หมดครับ มันไม่ยุ่งยากครับไปยื่นฟ้องที่ศาลทุจริตไปยื่นฟ้องที่ศาลปกครองไม่ยากแล้วผมก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำทั่วประเทศเลย นะครับค่าแรงก็ไม่คิดมากหรอกครับไวน์1 ขวดจุกรูจุกรู จุกรูนะครับก็ยินดีให้คำแนะนำครับเนี่ยอยู่แถวปากเกร็ดบ้านใครถนนแม่งทรุด เนี่ยเป็นบ้านกูอยู่แถวนั้นกูฟ้องแม่งเลยเอาแม่งทั้ง157เนี่ยมึงอะไรมึงไม่ดูแลถนนหนทาง นะหน้าที่พวกมึงเป็นข้าราชการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอบตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบจมันมีหน้าที่งบประมาณมึงก็มีแล้วมึงไม่ดูเลยแล้วมึงปล่อยให้ถนนยุบ นะครับอย่างเงี้ยต้องฟ้องมัน ทั้งแพ่งทั้งอาญาแล้วก็อีกรายนึงครับ ที่ไปเจอไอสารแคดเมียมเป็นหมื่นๆตัน วัตถุอันตรายอาจก่อมะเร็งได้โอ้โหกูฟังแล้วกูผวาเลย เขาบอกว่าไอสารวัตถุอันตรายแคดเมียมก่อมะเร็งได้ ต้นตอมาจากจังหวัดตาก นะครับนะจากจังหวัดตากแล้วแม่งส่งมาที่ไหนครับชลบุรีสมุทรสาคร เป็นหมื่นตัน <coughs> พวกมึงขนย้ายกันได้ไงมันมีกระทรวงอุตสาหกรรม มันมีด่านมีอะไรต่างๆมันต้องขออนุญาตมันต้องควบคุมต้องตรวจสอบเนื่องจากเป็นสารพิษ และพวกมึงผ่านกันมาได้ยังไง ใครอนุญาตให้พวกมึงขนย้ายวัตถุอันตรายแคดเมียมผ่านดงผ่านด่านมาเนี่ยมึงผ่านมาได้ไงมึงจ่ายตังค์หรือเปล่า นะและการจะขนย้ายต้องขออนุญาตกรมโรงงานอุตสาหกรรมพวกเองทำอะไรกันอยู่ เองรู้เห็นเป็นใจรับส่วยหรือเปล่าประชาชนก็ถามเองผ่านมาได้ไงต้องขออนุญาตเองต้องตรวจสอบต้องควบคุมแล้วแต่แล้วปรากฏสูญหายไปแล้วไปโผล่ที่ไหนครับชลบุรี แล้วก็ไปโผล่ที่ไหนครับสมุทรสาครตายห่าแล้วครับ ตรวจไปตรวจมาบางโรงงานก็มีใบอนุญาต นะบางโรงงานไม่มีใบอนุญาตเอาตายหาก็โรงงานผีนี่ครับเป็นของคนจีนครับมาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย สารพิษอันตรายนะครับ แล้วก็ยังหาไม่พบเนี่ยเขาบอก หายไปเป็นหมื่นๆตันอะ ไอ้เจ้าหน้าที่โรงงานอุตสาหกรรมอธิบดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมใครดูแลอยู่ต้องรับผิดชอบไหม หรือปล่อยให้แม่งเป็นตามเวรตามกรรมของพี่น้องประชาชนพี่น้องคิดอย่างไรครับเราช่วยกันแหกปากตอนนี้เลย เราช่วยกันแหกปากรายการพี่เดชเนี่ยมาแหกปากแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกัน <coughs> กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าดูอย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นใครที่บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ย ที่เจอแคดเมียมไปเนี่ย ผมอยากจะแนะนำให้ฟ้องศาลปกครองฟ้องหน่วยงานราชการฟ้องไอ้บริษัทพวกนี้ เนี่ยบริษัทคนจงคนจีนพวกนี้นะพวกมึงเข้ามาในประเทศไทยนี่ไงที่รัฐบาลบอกนักลงทุนไอ้นักลงทุนประเภทสีเทามึงยาวเข้ามาเยอะเลย นะดูได้ไหมวัตถุอันตรายบ่อนการพนันยาเสพติดทำของผิดกฎหมายสินค้าไม่มีอมก ฉ้อโกงประชาชนอันธพาล นะฟอกเงินเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยแหละครับนักลงทุนของรัฐบาลไทยครับจุกรูว่าแล้วก็จุกรู เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็เป็นไงฟ้อง157แม่งไป นะครับถ้าร่างเรื่องไม่เป็นมาบอกพี่เด นะแล้วก็คนไหนเนี่ย นะครับได้รับอะไรต่ออะไรต่างๆไปแล้วอยู่ใกล้โรงงานเนี่ยก็ฟ้อง ศาลปกครองนะครับฟ้องได้เลยครับ เพราะเราบ้านอยู่ใกล้นั้นน่ะไอสารพวกนี้มันอาจจะแพร่กระจายไปแล้วก็ได้ นะครับนะเจ้าหน้าที่ของรัฐแม่งก็ อาจจะปกปิดไว้หรือเปล่ากูก็ไม่รู้เพราะอะไรถ้าเกิดมีการรั่วไหลเนี่ยมันตรวจสอบพบ นะพวกหน่วยงานของรัฐมันก็ต้องรับผิดเพราะนั้นมันอาจจะปกปิดไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น ผมอยากจะกราบเรียนนะใครบ้านอยู่แถวเนี่ยสมุทรสาครอะไรเนี่ยชลบุรีอะไรเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยฟ้องเลยครับศาลปกครองเพื่อจะให้ศาลเนี่ย เรียกไอ้หน่วยงานราชการข้าราชการพวกนี้เรียกพวกมึงมาชี้แจงว่า มึงได้มีมาตรการในการป้องกันรักษาความปลอดภัยอย่างไรเพราะไอ้วัตถุอันตรายมันต้องขึ้นทะเบียน ใครจะครอบครองก็ต้องขออนุญาตใครจะเคลื่อนย้ายก็ต้องขออนุญาตไอ้กรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอะไรต่างๆแล้วก็ EI IA อะไรพวกเนี้ย นะพวกมึงได้ทำหน้าที่อะไรบ้างหรือมึงนั่งอยู่ในห้องแอร์สบายจิบน้ำชาตกเย็นไปนั่งกินไวน์เหมือนกูหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับเองมีหน้าที่ต้องคอยป้องกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนใครได้รับความเสียหายนะครับ นะปรึกษาทนายแล้วก็ไปฟ้องศาลไม่ต้องไปแจ้งความเราแจ้งไปเดี๋ยวแม่งก็ไปวิ่งคดี สมัยนี้ แล้วยิ่งไงพวกนักธุรกิจต่างชาติเทาๆนี่แม่งตังเยอะ ชื่อแม่งก็บอกแล้วพวกสีเทา นะสีเทาแม่งก็ต้องไปรู้จักข้าราชการเทา นะนักการเมืองเทาก็คือพูดง่าย มันต้องศีลเสมอกัน นะไอ้คนใสสะอาดใส่เสื้อขาวแบบผมเนี่ยจะไปคบทำหาอะไรพวกสีเทาเพราะนั้นมันก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะข้าราชการเทานักการเมืองเทานักธุรกิจสีเทาเพราะฉะนั้น มันมีเงินมีทองมันมีอำนาจ พอเป็นข่าวสักพักเดี๋ยวแม่งก็เงียบแต่ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนนะครับไทยบ้านใกล้เรือนเคียงอยู่แถวๆไอโรงงานผีทั้งหลายที่แม่งไม่มีใบอนุญาตก็ฟ้องไปเลยฟ้องศาลทุจริต นะชลบุรีก็ไปฟ้องที่ระยองถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าสมุทรสาครนี่ก็ไปฟ้องที่สมุทรสงครามศาลอาญาทุจริตอันนั้นน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรวะ ภาค 7นะครับถ้าจังหวัดตากนี่ก็น่าจะเป็นภาค 6เพราะฉะนั้น เราอย่านั่งอยู่เฉยๆ นะ ต้องใช้สิทธิ์ทางศาลแล้วก็ไม่ต้องไปแจ้งความหาอะไรผมคิดว่าแม่งไม่ได้เรื่องครับวันก่อนโรงงานถล่มอะไรต่างๆเนี่ยไอ้เคนเคินถล่มที่ระยองมาดูคดีไปถึงไหนสักพักเดี๋ยวแม่งก็บอกว่าแล้วอุบัติเหตุ นะเคนถล่มอุบัติเหตุ แผ่นปูนถล่มอุบัติเหตุ คือสรุปแล้วแม่งก็สรุปสำนวนหมด <laughs> คือแม่งไม่มีคนผิดอะนะสังคมก็ตั้งคำถามว่าแม่งจ่ายเงินล้มคดีไหมพี่น้องคิดยังไง ผมก็แบบตั้งคำถามไม่ค่อยสบายใจนะอะไรๆแม่งก็อุบัติเหตุหมดไม่มีใครแม่งก็ไฟไหม้ก็อุบัติเหตุ นะอุบัติเหตุ ไฟไหม้อุบัติเหตุสะพานถล่มก็อุบัติเหตุปูนถล่มอุบัติเหตุถนนเป็นหลุมเป็นบ่ออุบัติเหตุ ถนนมืดอุบัติเหตุ นะครับ นะแล้วก็ ประชาชนก็ตายฟรีตายอย่างหมาข้างถนนหมาแม่งยังมีเกียรติ นะครับยังมีกฎหมายคุ้มครองเลยคนไทยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าแม่งมีกฎหมายคุ้มครองไหมมีค่ามีอะไรบ้างหรือไม่อย่างไรพี่น้องคิดอย่างไรอ่ะเข้ามาแล้วก็พิมพ์หน่อยพิมพ์แชร์หน่อยอย่าดูอย่างเดียวช่วยกัน ประเทศชาติ แม่งจะไปต่อได้ทุกคนแม่งต้องมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น นะเราก็เปิดเวทีกันเนี่ยทางโซเชียลมีเดียเนี่ยช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะ อะไรๆต่างๆคดีแม่งก็ไม่ไปถึงศาล ตึกถล่มอุบัติเหตุ นะ